สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับเพื่อตอบสนองนะต่อโจทย์นะของการเปลี่ยนแปลงโลกในขณะนี้นะซึ่งเรามองเห็นภายนอกเนี่ยเกิดวิกฤตรอบด้านนะครับ แต่ตัวเราเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองเกิดวิกฤตนะโดยการพัฒนาการทำงานตัวเองขึ้นมานะ up skill นะหรือ re skill ก็แล้วแต่นะก็คือการเพียรพยายามนะที่จะทำงานต่างๆเนี่ยให้มันง่ายขึ้นนะพยายามที่จะทำให้งานต่างๆเนี่ยมันมีความกว้างขวางขึ้นนะด้วยสติปัญญานะครับ พอนับตั้งแต่ต้นปีมาผมก็บอกนะครับว่าเรื่องเก่าๆที่ผมได้คาดการณ์เรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยก่อนหน้านี้นะในช่วงประมาณ 1 2 3 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะผมจะลดนะการพูดถึงเรื่องเก่าลงนะเหตุปัจจัยพื้นฐานมีอะไรเกิดเป็นที่มาที่ไปอย่างไร นะข้อมูลในบริษัทเทคนิคเป็นมาเป็นไปอย่างไรแล้วก็ sentiment แรงขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยเป็นมาเป็นไปอย่างไร แต่ว่านับจากปีนี้นะผมจะบอกว่าเน้นนะที่การพัฒนาแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับว่าจะพัฒนานะปรับปรุงตัวเองนะครับให้เปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นนะ up skill ทักษะต่างๆที่เราควรจะมีมากเพิ่มขึ้น นะ reskill นะ มีการปรับแก้นะครับทักษะต่างๆนะที่เคยมีเนี่ยนะให้มันกลับมา คมเหมือนเดิมนะเปรียบเสมือนว่านะอะไรที่ทักษะที่เราเคยมีไม่ได้ใช้มานานเนี่ยนะมันอาจจะสนิมจับเนี่ยนะต้องมา reskill ใหม่นะส่วนทักษะใหม่ๆเช่นทางสื่อโซเชียลนะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลใหม่ๆเราต้อง upskill เพิ่มเติมทักษะเหล่านี้เข้ามานะอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับของการปรับเปลี่ยนแปลงการทำงานในยุคสมัยนี้นะครับ เราจะทำตัว นะเหมือนกับคนที่หยุดนิ่งนะโดยที่ไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะเกิดลักษณะ gap ขึ้นหรือว่าช่องว่างซึ่งผมได้พูดให้ฟังแล้วว่าช่องว่างมีหลายประเภทนะเขาเรียกว่ามี digital gap ก็มีนะ digital literacy นะก็คือความสามารถนะในทางดิจิตอลมันมีช่องว่างขึ้นนะหรือว่าเกิดเป็น generation gap นะ generation divide นะ digital divide อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยอายุไหนนะวัยคนรุ่น Gen Alpha นะ Gen Z นะ Gen Y Gen X Gen Baby Boom เนี่ยนะเราต้อง up skill re skill ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ว่าเราเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะนะโลกเปลี่ยนแปลงไปมีสื่อ ดิจิตอลใหม่ๆนะสื่อทันสมัยต่างๆเราก็ปฏิเสธมันนะเขาเรียกว่าเป็นพวกที่ตกยุคนะไม่พัฒนาเปลี่ยนแปลงตามโลกอ่ะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะต้องเข้าใจ โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปมีอุปกรณ์มีนวัตกรรมใหม่ๆเราต้องรู้จักใช้ให้เป็นนะรู้จักใช้ทันสมัยเหมือนในรูปนี้เห็นไหมมันสลับกันเลยเห็นไหมผู้สูงวัยใช้คอมพิวเตอร์นะเด็กก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคือภาพล้อเลียน แต่จริงๆแล้วก็เป็นภาพที่สื่อให้ชัดเจนนะว่าทุกคนจะต้อง up skill re skill ไม่ว่าอายุจะมากเท่าไหร่ก็ตาม จริงๆไม่ใช่เรื่องยากถ้าท่าน open หรือเปิดใจนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนงานผมเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังนะงานผมเนี่ยก็คืองานวิเคราะห์ใช่ไหมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์นะเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย ผมก็จะเป็นนักฟังฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ฟังฟังจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติมากมายฟังมา4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีก็ฟังทุกวันนะฟังแล้วก็ไม่เชื่อทั้งหมดนะฟังแล้วก็มาตกผลึกวิเคราะห์ด้วยมุมมองส่วนตัวแล้วพัฒนาปรับปรุงช่องไปเรื่อยๆนะต้องมีความเพียรเจออุปสรรคปัญหานะเจอคนเข้ามาเห็นต่างบ้างบูลลี่บ้างก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปนะพัฒนาเอ๊ะเราพูดใช้คำพูดยากไปไหมนะเราพูดแล้วมันเป็นศัพท์แสงวิชาการเยอะไปไหมทำไงอย่าถึง ทำให้ง่ายขึ้นนะเข้าถึงผู้คนนะอย่างคนไทยเนี่ยนะซึ่งอาจจะภาษาต่างประเทศไม่ดีนะทำยังไงถึงจะเอาข่าวสารจากต่างประเทศเนี่ยนะมาเข้าถึงคนไทยนะมากขึ้นนะทำยังไงถึงจะทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะทำยังไงจะทำให้มันกว้างขวางออกไปได้มากขึ้นนะทั้งหลายทั้งปวงก็คือการพัฒนางานของตัวเองนั่นเองนะนี่คือตัวอย่างเปรียบเทียบนะ ก็พยายามจะทำงานตัวเองให้ง่ายทำงานตัวเองให้กว้างขวางออกไปนะอะไรที่ยังเป็นจุดอ่อนจุดไม่ดีภาษาที่เข้าใจยากใช่ไหมถึงแม้พยายามจะแปลคำต่อคำแต่หลังๆก็สังเกตจะแปลลื่นมากขึ้นนะราบรื่นมากขึ้นนะรวมถึงมุมมองต่างๆนะสำคัญคือมุมมองบูรณาการเนี่ยคือการมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่นสำคัญที่ว่าเราจะต้องได้ข้อเท็จจริงนะที่ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์มากที่สุดต้องขุดลึกลงไปนะในข้อมูลข่าวสารนะต้องเจาะลึกลงไปในประเด็นต่างๆที่เราอาจจะนะไม่เคยเจาะลึกลงไปนะต้องฟังจากกูรูนักวิเคราะห์นะที่หลากหลายนะเจาะลึกลงไปในประเด็นต่างๆนะรวมถึง ต้องมองกว้าง นะมอง รอบเลยนะ360 องศามองทั้งแง่บวกแง่ลบนะมองทั้ง ด้าน ดีด้านร้ายอ่ะพูดง่ายๆนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นลักษณะของการพัฒนางานเนี่ยนะจะต้องไปเรื่อยๆนะถึงแม้จะเจออุปสรรคปัญหาเอ๊ะทำไมนะช่องเราเปิดมาหลายปีใช่ไหมจำนวนสมาชิกเนี่ยนะยังไม่ค่อย มากเท่าไหร่ใช่ไหมยังไม่ถึงแสนนะสมาชิกนะก็ไม่เป็นไรฮะก็อาจจะมีจุดอ่อนอยู่นะในการใช้ภาษาซึ่งคนส่วนใหญ่จะฟังยังไม่ค่อยเข้าใจนะหรือว่าผมอาจจะพูดในมุมมองที่กว้างนะหลายคนต้องการเจาะประเด็นลงไปอันนี้ก็ค่อยพัฒนาไปเห็นไหมเราต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นี่คือลักษณะนะการพัฒนาการทำงานต้องเพียรพยายามที่จะทำมันให้ง่ายขึ้นทำให้มันกว้างขวางขึ้นนะครับด้วยสติปัญญานั่นเองนะครับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับท่านสามารถสมัครได้นะครับส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพท่านสมัครเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ และท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะพันธกิจเป้าหมายในช่องผมในการให้ความรู้นะเป็นวิทยาทานธรรมทานแก่บุคคลชุมชนสังคม เพื่อให้ทุกท่านทั้งหลายนะปรับตัวอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านก็จะได้บุญนะไปร่วมกับผมนะครับนะขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ